เขาเปิดอะไรมาอย่าง
กินอะไรกินเทียนยังไง
สติกเกอร์เห็นไหมที่หนูชอบเล่น
เราส่งพลังมาให้คนอื่นหมดแล้วเราก็เลยมอด
ตาเหรอ ปีตาเสือ
ไม่มอด Energy more โทรไปหาพี่คิวก่อนพี่คิวเกิดวันที่เท่าไหร่นะ
กา
สิบหกก็พูดอยู่แล้วตรงวันครูด้วย สิบหก
อันด้วยซ้ำหนึ่งหกอ่ะ
สิบหกหนึ่งหนึ่ง
ไปแล้วนะลูกนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีหลายรอบ
ของตัวไม่เกินสี่นาทีได้ปะ
รถ
โอเค พี่ให้ออกเที่ยงได้
ไปเก่ง
ค่ะ
ไปกับพ่อ
บอกไปเขาว่าต้องไปไหนกับใคร
ทำงาน
พ่อไปทำงาน
ไปหาเงินให้คุณพ่อ
จะรถจะเอาตูดยุบไหม
ฮะ
จะเอารถตูดยุบไหม
คุณพ่อมีอู่ให้เก่งอยู่แล้ว
เพราะเราจะทนอย่างนี้เลย
พ่อติดต่ออู่แล้วไง นั้นทำทีเดียวเลยพ่อ
เราไม่หนูว่าเราอะทำเราไปเที่ยวมาเยอะเกินพอถึงเวลาทำงานเราก็เลยแบบ
มันก็เลยไม่อยากมาทำงาน
ยอง
ไหนเมื่อกี้เอ้า
โอเคแค่ออกโอ้โห
ไวเลสเอาไปแล้วเนาะ
เรียบร้อยผมกระเป๋า
พี่จุ๋มเอาแค่ไวเลสกับถุงขนมเพียงฝากกันนะคุณแบงค์
อัน ได้หน้าต่าง
ต้องเย็บชุดอีก
เธอเอาสองนะคุณแบงค์
เดี๋ยวนี้นะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวปิดไม่ได้
นี่ทองแล้วเนี่ยตอนนั้นไม่ดู
ทุกคนเดี๋ยวลงก่อนนะ
มีขึ้นมาอ่ะ
เพื่อนเพื่อจะเอาโทรศัพท์
เย็บชุดอีก
ไม่เอา
เดี๋ยวลงก่อน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนั่งเร็ว
ไม่ มันชาร์จโทรศัพท์มันอยู่ไง
ไม่ เราเอาเย็บชุดเลยเสือ
เดี๋ยวมันจะได้ตอน
ตัวเอาเข็มได้มา
ดูไง
แม่หนูจะไปแล้วนะ
พี่เก่งร้อยเข็มได้
โทรศัพท์ ไม่เครื่องส่วนตัวเขา
ค่ะ เออ
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ไปสิ
ตัว พอทิ้งไหม อันนี้
ไม่อันนั้นเอาไว้เสริม อย่านะ
อันนี้หงายหลังก็ไม่มีเจ็บนะจริงๆผม
แกน้อง
ใช
ช่วย
่
อะไรนะ
หน้าช่วยผมผมช่วยชุดชุดช่วยอะไร
แล้วตรงนี้ต้องปะ นี่มันใหญ่
ฮะ
จุ๋มไม่เก็บได้ป่ะ
ไม่พอดึงปุ๊บมันก็
ค่ะ
คุณบุ๋มถืออยู่เมื่อกี้อยู่ไหน
แบบ นี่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 
อาจารย์เนาจะเล่าให้ฟัง
โอ้ยเราดูไปเปลี่ยนข้างในก่อน
ที่เอาลงมาปะ อยู่นี่พี่นึกว่าจะเอาไปด้วย
สวยมาก พี่จุ๋มเคยดูด้วยเหรอ
เคยสิทุกครั้งเสียงทองผมชอบมาก
เออ
ตัดสินทุกครั้งไม่มีด่างพร้อยนี่เห็นปะ
อยากอยู่ด้วย ใครดูอยู่ข้างนอกเข้ามาก่อนเร็วๆ
โอ๊ย
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อะไรตัว
พี่บุ๋มแกล้ง
ตูมผม เขาจะออกประตูได้ปะ เขารัวอยู่หมดที่ว่านี่ใช่ไหมดูรายการอันนั้นใช่ปะครับ เพื่อขอบคุณคุณดีมครับ
อุ้ยคุณดูพันสี่คุณพระ
ติดตามนานแล้วเสือขอบคุณครับ
เสือ เสือปังนะเนี่ยคนดูเสือพันสี่
อ้าว
เขาว่างกัน
ใครเอาสบายมาเนี่ย
นะ
สบายบ้า กลับมากี่โมง
ฉันไม่รู้
แม่บีเองอ๋อแม่สวัสดีครับแม่น้องบีมเหรอครับ
ก็วิ่งกับกี่แตกเลยอ่ะ
มันทำยังไง
แม่สวัสดีนะครับ
ผู้ขายเยอะเหรอพี่จู
จ้า
ทักทายครับสวัสดีครับสวัสดีครับยัง
เก็บไปแล้วเหรอ ผู้ขาวเมื่อกี้อ่ะเย็บเย็บ
อ๋อใส่กระทุงมาแล้วค่ะ
ไหนเข็มได้อยู่นะ
เอ้า
นั่นนั่น
ไหน อ้าวฉันนึกว่าร้อยให้ถุงแล้ว
อ่ะร้อยไปก่อนเดี๋ยวฉันไปเอา
ตัวข้างหลังไม่ติดได้ไหมอ่ะ
ข้าวหลังไม่ติดเลยเขาจะใส่ ใส่เถอะ
อะไรบ้างพี่แก
ขา ร้อยอะไร
ร้อยเข็มไปหาถุง
พี่จุ๋มเรามายืนกันหรอพี่จุ๋มสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
บ้าพี่จุ๋มเท่าหนูหกสิบสี่
ไหน เข็มอยู่นี่
ร้อยหกสิบร้อย
ไม่
เพอร์เจอร์หกสิบสี่ตัว
มาเข็มไหม
หกสิบสี่หนูวัดที่โรงพยาบาลหกสิบสี่
โรงพยาบาลชายวัดผิดเพี้ยนนั่นแหละ
ใช่เหรอ
สูงแค่ร้อย
ใช่ครับเป็นชุดนี้ครับ
เอง จริง
สรุปเป็นชุดนี้
ไม่จริง
ๆเอา
แคปก่อน
ไปถ่ายถ่ายมาจากที่ทำบัตรน่ะ
โอ้ยที่ทำบัตรมันวัดไม่ได้ มันต้องวัดที่โรงพยาบาล
หกสิบสี่เหรอดูแล้วไม่ไม่น่าจะร้อยหกสิบสี่ อุ้ยเป็นตัวเล็กอุ้ย
เขาไม่เขาไม่เทียบกันพี่จุ๋ม เขาไม่ให้วัด
เราไม่ได้เทียบกันเราแค่ซบกัน โอ้ย
เป็นไงล่ะ
สูงปากดา อ้าวรองพื้นเหรอ
เออ
เอ้า
โอ้ย
ตัวนี้กูเก็บไว้ให้อ่ะกูลืม
อะไรอ่ะ อะไร
แปรงรองพื้นนะป่ะ มันแค่ฟูออกมาตรงนั้นเฉยๆ
แล้วกูลองพื้นหรอ
พี่เสือคิดถึงนะคิดถึงครับอุ้ยนุกร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดือนโด่งเร็ว น้องนุกจ่านกร้อง
เก่ง
ขึ้นไปข้างบนของคุณบุ๋มค่ะ
เอาหลงฝากให้เก่งเดี๋ยวเรื่องการลืม
ค่ะ
ค่าอะไรค่า
ได้ค่ะ จะไม่ตัวเขา
ร้องเลยขอเลิกร้องก่อนนุกฟังเสียงด้วย ทำไมทำหลายอย่างจังมาวันนี้
สนธยาไม่รอดแล้ว
เสียดายอีเสือ ติดธุระ
ใช่ตอนแรกอยากไปด้วยแม่
ไม่งั้นไปด้วยกันแล้ว
หนูก็ติด
ไม่ได้ตัวจะพูดแล้ว
ถ่ายแถว
เสือ ถ้า
ที่ขายของจีน
ถ้าถ้าแฟนเสือไม่ท้องเสียเสือก็ไปเรา
ไปจนหนูอยากไปด้วยวันนี้
ปวดเก่ง ปวดออกมา
ฝากกดติดตามด้วยนะครับคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ หยอกครับกูอยู่กรุงเทพครับ เยาวราชเหรอไม่บอก สำเพ็งเหรอไม่บอก พหุรัตน์เหรอไม่บอก แถวๆนั้นนะครับเสือหยอกเล่นนะ สุขาสามใช่ครับ ถ่ายที่สุขาสามนะ
เฮ้ยเป็ด
ฮะ
นี่ไงเป็ด ตกใจเลย
We don't talk animal แปลว่าอะไรพี่ตัว
ฉันไม่คุยกับคน
<laughs> ต้องให้อีฟองสอนนะภาษาอังกฤษ พี่จุ๋มมาเขียนตามให้เอไอไลเนอร์มาบางๆเขียนแค่หาง
จุ๋มไม่มีการปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น มีแต่การเดินเข้าหา
ห้ามปฏิเสธ
แห้งว่าสันจะไปเขียนได้ไดติด
ห้ามปฏิเสธบอก
เสียใจหลายหลาย เมื่อรู้ว่าอายนั้นตั้งใจลืม
เปลี่ยนเสื้อ
จุ๋มก็ไม่ได้ไลฟ์นานนะเสือ
Secret กี่บาท Secret ตัวไหนอะครับอันไหนอะ Secret อันไหนอะครับ
เสือดีมากค่ะ
เสียงดีบ่
อ๋อสิ
เปิดเทป
<laughs> เสือดีมาก
เปิดเทป พี่จุ๋มได้เลขอะไรคะพี่จุ๋มเอาไปตีให้หนูเร็วๆเลขนะ
ดูที่ไหนล่ะ
ชี้ทำอย่างเงี้ยชี้หันมาชี้ทำอย่างเงี้ย ให้หนูดูหลีแห่มารูเฮอร์
ห้า ห้าแปดหรอ
เออ
โชลิ ลิ
ห้าแปด
อุ้ยพี่ปูไปป่ะวันนี้ พี่ปูไปป่ะ
ไป
อุ้ยเขาจะมานี่เมื่อไหร่เอาของมาให้เขาอะกับพวกพี่คิวอะ
สิบแปดเนี่ยจ้ะ
ไม่รู้ มา
เราเจอกับพี่บุ๋มอีกนะพรุ่งนี้
เออใช่ใช่ถ่ายงาน
สรุปถ่ายแต่ง
โอ๊ยไม่มีแล้ว
เอ้าเขาไอ้นี่ไง เขาเป็นงานของคุณปีเขาต้องแต่งปะ อ๋อแต่งเอง
ตัดสินทุกครั้ง
สิบแปด
พี่จุ๋มได้เลขอะไรครับ
ยังไม่มีค่ะ แต่จุ๋มชอบคือ
หน้าพี่จุ๋มมีสีอ่ะแบบเป็นสีแดงๆคำกำกำอ่ะ ทำไมหน้าหนูซีดจัง
ก็จุ๋มทาปนีมาเสือ
ติดคาดผมเล็กๆไป ไปทำงานเดอะโบตัน
ล็อกโบตัน อุ้ยสวยนะ
แม่ก่อนจะเดี๋ยวก่อนจะลงฝากขอใจให้ถึงแสนนะได้ไหม
อีกสี่หมื่นใจ อีกสี่หมื่นใจนะคะฝากก็ใจให้เสือหน่อยค่ะทุกคน
พี่บุ๋มมาแล้วล่ะ
ไปอีกข้างบน
แม่ครับพี่บุ๋ม
วันนี้กี่งานคะงานเดียวแต่ว่าถ่ายสองเทปค่ะ งานเดียวแต่ถ่ายสองเทปนะคะ
คุณไม่มีใครอยู่บ้านเลยใช่ปะ
ไม่มี
ไปแวะไอ้นี่ปั๊มดีกว่า
ขี้ก่อนสิตอนเนี้ยเดี๋ยวกูเย็บชุดให้เขาอีก
อืม อาจจะนอง
มันต้องลงจริงแล้วล่ะหนูจะเอาโทรศัพท์ไปห้องน้ำก่อน
ดอกไม้สวยมากจ้า
แม่หนูลงก่อนนะเดี๋ยวแวะมาไลฟ์ใหม่นะครับ
ดอกก็ดอกส้ม
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับไปครับพี่จุ๋มลาไปก่อน
สีทอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไป